ฝนตกๆอย่างนี้กินบะหมี่เกี๊ยวน้ำดีกว่าทุกคน สดร้อนๆนะคะ มาเลยค่ะ จุ่มลงไปเลยค่ะ จุ่มลงไป อันนี้แบบสูตรโบราณเลยนะคะ ทุกคน เมื่อก่อนเขาใช้กรรไกรตัดนะคะ เมื่อก่อนเขาใช้กรรไกรตัด ดูเพลินเพลินค่ะทุกคน พอแล้ว โอเค นะคะสลดเลยจ้า แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ แต่วันนี้จะใส่ผักบุ้งนะคะทุกคน อันนี้กินเองค่ะเมนูนี้กินเอง เกี๊ยวน้ำ เคล็ดลับทำให้ก๋วยเตี๋ยวหอมค่ะทุกคน นี่ค่ะท้ายๆนี่เลย ใส่ทีหลังนะคะ ใส่น้ำซุปลงไปก่อนแล้วค่อยโรยพริกไทยนะคะ มาค่ะมาค่ะวันนี้กินเชงเชงจืดๆค่ะทุกคน ไม่กินเผ็ดค่ะ ไม่กินเผ็ด วันนี้ไม่กินเผ็ด วันนี้กินจืดๆค่ะ วันนี้ไม่กินเผ็ดค่ะทุกคน บะหมี่เกี๊ยวน้ำใส่ผักบุ้งโอ้โหอากาศเด็กฝนตกนะคะ อร่อยอร่อยค่ะทุกคน อือหือ โอ้ขออีกนิดนึงขอน้ำส้มน้ำส้มใส่หน่อย นี่ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะครับ สิบครับนี่ครับตังทอน มาค่ะมาบะหมี่บะหมี่บะหมี่ค่ะบะหมี่ กินจืดๆค่ะทุกคนวันนี้ กินเผ็ดมาก รู้สึกจะไม่ค่อยดีแล้วค่ะ กินเผ็ดเผ็ดมากวันนี้ร้อนท้องค่ะทุกคน เอาเชงเชงก่อนค่ะวันนี้ ชื่นใจมาก อืม อืม ลูกชิ้นรักบี้ อืม เผือกค่ะทุกคน หมูต้มไม่มีมันเลยนะคะทุกคน อืม อร่อย ลูกชิ้นกลม อร่อยมาก ถือกล้วยค่ะทุกคน อร่อยค่ะ อร่อย เฮ้ยได้ยินเสียงฟ้าไหมคะทุกคน ฟ้าร้องดังมาก ก็ตกฟ้าก็ร้อง อืมอร่อย อีกคำอีกคำ อืม สดชื่น อร่อยค่ะ แรงมาก แรงไหม